เจโร่ครับ ให้มาที่ตอเลส แล้วตอเลสเห็นเชปาเชงลูกนี้โอ้โหเชปาเชงกดด้วยขวาครับโอ้โห เจโร่ครับ ให้มาที่โตนาลี่ โตนาลี่ขอลองส่องไกลเอ้าเข้าเฉยเฮ้ย ดินโยครับพาบอลไป แตะ ต่อไข่หนึ่งที โรนัลดินโญ่ต่อไข่อีกหนึ่งที โรนัลดินโญ่ ให้ต่อเลสมาจบสักทีสิครับคุณผู้ชม สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ full team AC Milan ID หลักของผมนั่นเองนะครับผมซึ่งทีมนี้ผมใช้มูลค่าทีมไปประมาณ 290,000 M โดยประมาณนะครับผม ก็เป็นงบที่หลายๆคนอาจจะจับต้องได้นะครับผมก็ลองจัดตามกันดูนะครับผม สำหรับกองหน้านะครับผมใช้เป็นเฟอร์นันโด ตอเรส NTG ซึ่งก็เป็นลูกรักของผมนั่นเองอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ แล้วก็กองหน้าอีกตัวหนึ่งใช้เป็นอังเดรเชฟเชงโกนะครับผม PLN บวก5นั่นเองนะครับผมส่วนปีกซ้ายฮะผมเลือกใช้เป็นโรนัลดินโญ่นะครับผมปีแคปบวก6นะครับผมตัวนี้เหมือนมันจะเป็น ปีที่มี speed dribbler ด้วยนะครับผมเลยเลือกใช้นะเพราะว่าการเลี้ยงบอลเร็วมันก็มีส่วนเยอะเลยทีเดียวนะครับผม มาดูกันที่ปีกขวาผมเลือกใช้เป็นเบคแฮม BTB บวก5นะครับผมตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ช้าไปหน่อยนะครับผมแต่ว่านิสัยที่เขามีอยู่มันครบเครื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็น Early Cross Finish Shot นะครับผม Long Pass หรือส่งไกลนะครับผมมียิงไกลด้วยนะครับผม ในส่วนของกลางรับนะครับผมเลือกใช้เป็นอันเดรเปียโรนะครับตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยประหยัดงบนะ ก็เลยเลือกใช้เป็นอันเดรเปียโรนะครับผม PNTG บวก8นะครับ อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นโตนาลี่ครับผมปี 22 UCL นะครับผมตัวนี้ยืนกลางค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะครับผมมี ยิงไกลได้ดีด้วยนะครับแล้วก็มี playmaker นะครับผม ส่วนแบ็กซ้ายครับผมเลือกใช้เป็นเตโอเฮอร์นองเดสนะครับผมปี 22 TY นะครับตัวนี้ก็ เคยใช้อยู่ Full Atletico Madrid อยู่แล้วนะฮะพอพังทีมก็เลยสามารถเอามาต่อยอดได้ประหยัดงบไปด้วยนะครับผม เซนเตอร์แบ็กของเราครับผมเลือกใช้เป็นมัลดินี่ปีแคปบวก5นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ประหยัดงบแล้วก็อยู่ใน full team แล้วเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ไม่ถึงกับดีมากนะครับผม ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะเก็บตังค์อัพเป็นพวก PLN อะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมเลือกใช้เป็นโทโมรินะครับผมโทโมริ 23 TY บวก5นะ ตัวนี้ก็มีความเร็วนะครับ เป็นกองหลังที่มีความเร็ว แล้วก็ความแข็งแกร่งก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าสามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับโทโมรินะ ตัวต่อไปครับแบ็คขวาเลือกใช้เป็นแซมบอตต้า PEBS บวก5นะครับผมตัวนี้ก็เป็นกองหลังที่แบ็คขวาที่ประหยัดงบอีกเช่นเคยนะครับผม ถ้ามีเงินก็จะขยับปีหรือว่าเปลี่ยนตัวนะฮะเดี๋ยวก็ต้องลองหาดูนะครับผม และผู้รักษาประตูครับผมเลือกใช้เป็นไม้เมยองนะครับผมปี 22 UCL นะครับผมตัวนี้ก็ มีปฏิกิริยาที่ดีนะครับผมแล้วก็สามารถเซฟลูกปาฏิหาริย์ได้หลายๆลูกนะครับผม เรามาดูในส่วนของ team color กันบ้างนะครับผมก็จะมี OVR บวก3ประกบตัวบวก3เข้าปะทะบวก3นะครับผมส่วนมากก็จะเป็นของ พวกกองหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวต้องถ้ามีงบอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองจัดพวกดูโอดูอะไรพวกนี้นะครับผมก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าทีม AC Milan ที่ผมจัดมาเป็น AI ใหม่ๆเนี่ยจะโหดแค่ไหน ไปครับ เดโล ตอเลสให้มาที่เดวิดเบคแฮมลูกนี้เบคแฮมยึกยักไว้ก่อนเบคแฮมปาดมาเรียบร้อยครับสำหรับเชฟเชงโก้ครับคุณผู้ชม โทนาลี่ครับโทนาลี่ดักไว้ได้แล้วเบคแฮมพลิกลูกนี้ เห็นเฟอร์นันโดตอเรสวิ่งแซงมาครับเฟอร์นันโดตอเรสกดด้วยขวานิ่มๆครับคุณผู้ชม เยลโล่ครับให้มาที่ตอเลส แล้วตอเลสเห็นเชปาเชงลูกนี้โอ้โหเชปาเชงกดด้วยขวาครับโอ้โห สวยครับเตโอดักไว้ได้แล้วให้เบิร์นต่อมาที่เชฟเชงโก้ครับลูกนี้เชฟเชงโก้จะทำอย่างไงยิงโอ้โหโลไดเว่นเข้าไปฮะ ดักไว้ได้ครับลูกนี้แล้วเปียโลจะให้มา ตอเลสไม่ล้ำด้วยแล้วเปิดมาลูกนี้เชฟเชงโก้ครับโอ้โหเข้าเฉยฮะ โรนัลดินโญ่ครับดักไว้ได้สวย ให้มาที่เปียโล แล้วเปียโลเห็นเชฟป้าเชงวิ่งทะลุช่องนี้ครับเชฟป้าเชงกดด้วยซ้ายไปเลยฮะคุณผู้ชม โตนาลี่ครับให้เร็วมาที่ตอเลสลูกนี้ไม่ล้ำครับไม่ล้ำแล้วก็ปาดมาเชฟเชงโก้รอยิงนิ่มๆฮะ อ้าว เชฟเชงโก้ดักได้ลูกนี้เชฟป้าเชงบอกขอลุยเองแล้วกันเชฟป้าเชงคมๆไปเลย เชฟเชงโก้ครับให้มาที่ตอเลส ตอเลสพลิกแล้วให้ออกมาที่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ speed มาลูกนี้แล้วปาดมาเชฟเชงโก้กดด้วยขวาครับไม่เหลือครับจากการสวนกลับ เปโลครับให้มาที่เตโอเฮอร์นันเดส เตโอเห็นตอเลสวิ่งอ้าวลูกนี้ตอเลสยิงแล้วโอ้โหเข้าด้วยฮะผม เปียโลครับ เปียโลให้มาเชฟเชงโก้อีกแล้ว เชฟเชงโก้ยิงนิ่มๆเข้าไปครับคุณผู้ชม เปียโลครับดักไว้ได้ชิงเร็วมาให้ตอเลสแตะยาวมาลูกนี้ปาดมาเปียโลยิงนิ่มๆฮะมันนิ่มฮะ เปียโลครับ ให้มาที่โตนาลี่ โตนาลี่ขอลองส่องไกลเอ้าเข้าเฉยเฮ้ย ดินโยครับพาบอลไป แตะ ตอกไข่หนึ่งที โรนัลดินโญ่ตอกไข่อีกหนึ่งที โรนัลดินโญ่ ให้ตอเลสมาจบสักทีสิครับคุณผู้ชม อ้าวตอเลสดักได้ฮะให้มาที่เชฟเชงโก้เชฟเชงโก้ให้ยาวๆมาที่ตอเลสได้วิ่งครับลูกนี้ได้วิ่งฮะ ได้วิ่งฮะได้วิ่งฮะ ไม้ไม่ยองครับกว้างยาวมา โตนาลี่ แล้วอ้าวลูกนี้ล้ำหรือเปล่าครับเชฟป้าเชงบอกขอเล่นไปก่อนละกัน แล้วยิงเรียบร้อยครับเชฟป้าเชงฮะโอ้โห ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ full team AC Milan ของผมนั่นเองนะครับผมพอมันเป็น AI ใหม่ๆที่เราจัดมาเนี่ยมันก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไร การเล่นมันก็ง่ายขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเรื่องของการเติมเกมของปีกทั้งสองข้างนะครับผมที่ คอยวิ่งเติมเกมอยู่ตลอดเวลานะครับผมทำให้เราเปิดออกซ้ายออกขวามันก็เล่นง่ายขึ้นนะครับผมเลยทำให้ การไต่ rank ของเราเนี่ยมันก็สามารถเป็นไปได้อย่างลื่นไหลนั่นเองนะครับผม จากตัวที่ผมไม่เคยเล่นเนี่ยก็จะเป็นเชฟเชงโก้ LN บวก5นะครับตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไร speed ความเร็วนะครับผมที่ค่อนข้างเร็วเลยนะครับผมแล้วก็บวกกับการหาช่องที่แบบว่าโคตรดีนะครับผมทำให้เราได้ใส่สกอร์ได้แบบลื่นไหลนะครับผมสำหรับโตนาลี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะฮะก็ ยืนกลางได้แน่นแล้วก็ยิงไกลได้ดีเลยนะครับผม ที่ผมอยากจะปรับต่อไปก็น่าจะเป็นพวกมัลดินี่นะครับผมน่าจะขยับปีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ พวกแบ็คขวานะครับผมหรือไม่ก็แบ็คซ้ายนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูอาจจะต้องตีบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับหรือไม่ก็เก็บตังค์ซื้อเอานะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ